ชมรมภูมิพลังแผ่นดินเตรียมจัดคอนเสิร์ต Music for the King ถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ คอนเสิร์ตภูมิพลังแผ่นดินรวมใจเทิดไท้อัครมหาศิลปินแห่งสยามหรือ Music for the King โดยชมรมภูมิพลังแผ่นดินมีจุดประสงค์เพื่อถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกษัตริย์ผู้ทรงเป็นนักดนตรีและนักประพันธ์เพียงพระองค์เดียวของโลกมาเรียบเรียงให้เข้ากับยุคสมัยด้วยแนวดนตรีหลากหลายสไตล์ผ่านการนำเสนอของศิลปินชั้นนำของไทยและระดับโลกอย่างเช่นโก้มิสเตอร์แซกแมน ป๊อตธนชัยอุดชิน หนึ่ง อี ที ซี แบมแบม สตีฟแคนนอน แฟรงค์เฮอร์กอต The Watch หรือ We All Love Thailand แซฟ กลุ่มศิลปินชาวต่างชาติที่หลงรักประเทศไทย
สืบสานพระราชปณิธานที่สำคัญเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือการสื่อเรื่องดนตรีนะครับกับคนจำนวนมากคนรุ่นใหม่คนรุ่นหลังซึ่งอาจจะไม่ได้รู้ว่าในหลวงของเราเนี่ยมีพระราชภาพทางด้านดนตรีเนี่ย แค่ไหนนะครับความจริงถ้าใครศึกษาประวัติพระองค์ท่านเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวก็ว่าได้นะครับที่ได้รับการยอมรับระดับโลกในเรื่องนี้นะครับที่สถาบันดนตรีและศิลปะของกรุงเวียนนาซึ่งเก่าแก่มากเนี่ยเวียนนาเป็นเมืองหลวงของดนตรีเนี่ยนะครับก็ได้ยกย่องเทิดพระเกียรติให้ท่านเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์มีการจารึกพระนามไว้ในหินอ่อนซึ่งอยู่หน้าสถาบันนะครับจะเชิญชวนว่าเพลงของท่านได้มีทุกรสมีการสื่อสารทั้งประโยชน์สาระต่างๆอยากจะขอเชิญมาช่วยกันฟังเพลงแล้วก็ภาคภูมิใจในความอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านร่วมกันนะครับ
คอนเสิร์ต Music for the King จะมีขึ้นในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เวลา สิบเก้า นาฬิกา จำหน่ายบัตรในราคา สามพัน หนึ่งพันห้าร้อย และ หนึ่งพัน บาท จองบัตรได้ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไป พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์อื่นๆใน Bright News Headline กันต่อค่ะ